คลิปนี้มาตามกันต่อที่แฟชั่นสุดเก๋ของน้องลิซ่านะคะ ที่งาน Emmy Award จะเป็นคราวของ After Party นั่นเองนะคะทุกคน นี่คือช่วงของน้องลิซ่าเห็นว่าน้องลิซ่าเนี่ยมีการใส่ชุดของแบรนด์ Durella Fenty Kuku Fall and Winter สองพันยี่สิบห้า แล้วก็ สองพันยี่สิบหก นั่นเองค่ะ ต้นฉบับก็จะประมาณนี้ ตอนนี้คือมีการ custom ด้านล่างนิดนึงนะคะเพื่อนๆ จากก่อนหน้าเดิมมันจะเป็นกระโปรงเหมือนกับผ้าซาตินชุดนอนอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะน้องลิซ่าก็ทำให้เป็นระบายระบายอยากอยากเล่นกิมมิคประมาณนี้นะคะ แล้วก็เป็นเหมือนกึ่งกระโปรงกางเกงหรือเปล่าแอดมองว่านะเรียกได้ว่าสวยสับไม่หลับในเปลี่ยนทุกอย่างแก้วมังกรเวอร์แล้วก็ต้องไวด้วยนะคะ ส่วนรองเท้าของน้องลิซ่าวันนี้นะคะ ชุดเดินพรมแดงเนี่ยน้องลิซ่าก็ใส่คริสเตียนลูบูแตงก็ยังเป็นคริสเตียนลูบูแตงค่ะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นรุ่นคริสเตียนลูบูแตงแคชเชียร์ Lace Up รองเท้าส้นสูงแบบรัดข้อผ้าเครปซาตินว่าอย่างนั้นเล็บก็เปลี่ยนใหม่นะจ๊ะให้เป็นโทนสีขาว ก่อนหน้านี้น้องลิซ่าเล็บสีชมพูนั่นเองนะคะ ดีงามมากมายก็ดูแลโดยพี่อลิสของเราเรียกได้ว่าเปลี่ยนทีมผมชุดแต่งหน้าเล็บรองเท้านะคะ get แฟชั่นหนักมาก ซึ่งชุดจริงๆเนี่ยเวอร์ original มันก็จะแบบว่าเป็นเหมือนกับกระโปรงเป็นชายลงมาเลยนะคะ ตรงผ้าซาตินนะนะเพื่อนๆ แต่ว่าน้องลิซ่าเอามา custom จ้า ก็เรียกได้ว่าเป็นเอ่อขอบกระโปรงระบายระบายอารมณ์แบบนั้นนะคะ ว่าไปชุด after party มาดามแต่ละชุดคือโซจึงนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆ สรุปว่า main show นะคะน้องลิซ่าไปเดินพรมใช่ไหมน้องลิซ่าก็คือใส่แบรนด์ custom จาก River Couture ซึ่งต้นฉบับ River Couture เนี่ยค่ะมันก็จะไม่ได้เป็นแขนตุ๊กตานั่นเองนะน้องลิซ่าเอามา custom คือดีงามมากแล้วก็อีกชุดหนึ่งนะคะ ก็จะ custom บริเวณชายกระโปรงนั่นเองเรียกได้ว่าพี่แนนนิสของเรานี่เลิศจริงๆเลยนะคะซึ่งเล็บก็จะทำให้เป็นโทนสีขาวๆเนาะเล็บรอบนี้ค่ะแอดเคยไปเห็นไปส่องไอจีพี่ฮวนเนี่ยเวลาพี่เขาทำเล็บเร็วๆนะคะ มันคงไม่ได้มานั่งทำกันนะเนาะเพื่อนๆแต่ว่าจะเป็นการติดเล็บปลอมเข้าไปค่ะน้องลิซ่าเลิศมาก แบบเล็บแม่นิกกี้มินาจนะคะ ที่ทำออกมาขายก็จะเป็นเล็บปลอมที่น่าจะเจลของแท้นะคะ เพื่อความสมจริงมากยิ่งขึ้นมืออาชีพมากๆค่ะ แต่ละคน อันนี้ก็เป็นเบื้องต้นค่ะที่แอดทราบแฟชั่นของเต้าลิสมานะคะ ถ้ามีรูปภาพคลิปเพิ่มเติมก็จะรีบนำมาเมาส์ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ได้เห็น สาม ภาพถ้วนน้องลิซ่าสวยมากไม่ทำให้ผิดหวังเลยค่ะ ตื่นเต้นตลอดที่ได้ติดตามน้องลิซ่านะจ๊ะ ขอให้ enjoy นะคะเต้าลิสโดยเขาบอกว่าสถานที่จัดนี่ก็คือคำย่อมันเป็น SBV ค่ะทุกคน บรรยากาศการจัดงานก็จะประมาณนี้ค่ะ เรียกได้ว่าน่าสนุกสนานมากๆเลย ขอให้ enjoy นะคะน้องลิซ่า
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string.